สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่สองนะคะ ค่ะเรามาดูผล หวยลาวของเรากันนะคะว่า ผลของหวยลาวเราเป็นยังไงนะคะ ในวันพฤหัสนะคะ ที่ผ่านมานะคะ หวยลาวของเรานะคะ ข้างบนออกกันที่ สองสองศูนย์นะคะ ข้างล่าง สามสองนะคะ แอดให้เพื่อนๆเล่นกันที่สายแปดนะคะ เลขวิ่งของแอดจะมีที่เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ เราถูกกันที่เลขวิ่งศูนย์นะคะ อ่า มาถูกกันที่สาย ศูนย์นะคะในเลขวิ่ง นะคะ ของเราชุดที่ศูนย์ก็คือสองศูนย์เราถูกกันที่สายวิ่งก็คือศูนย์นะคะ อ่าและในสายศูนย์ของเรานะคะ ก็จะมีที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เรามีที่ศูนย์ สามเราไม่มีที่สองศูนย์นะคะ และส่วนเลขล่างนะคะออกกันที่สามสองนะคะในสายสาม ในสายสามของเราที่แอดให้เพื่อนกันไว้นะคะก็คือสามเก้า ศูนย์ สามและหนึ่งสาม ก็มาออกที่สอง สามสองนะคะ สามสองสองสาม ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ เฉียดบนและเฉียดล่างกันเลยนะคะกับสูตรหวยลาวสูตรที่สองนะคะ แต่ว่ายังเข้าในเลขวิ่งกันอยู่นะคะเพื่อนๆก็คือสายศูนย์นะคะ ก็ เลขวิ่งของเราก็เข้ามาอยู่นะคะในสูตรหวยลาวที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันจันทร์ ที่หกกันนะคะ เราจะใช้เลขวิ่งอ่าเราจะใช้เลขในคำนวณนะคะ สามบวกสองเท่ากับห้านะคะ นับเพิ่มแต้ม เป็นหก หก เจ็ด แปดนะคะ อ่านี่เราก็มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะเราก็จะใช้เลขล่างนะคะก็คือสามบวกสองเท่ากับห้านะคะ นับเพิ่มแต้มอีกหนึ่งก็คือหกนะคะ หกบวกกับสี่นะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกกับสองนะคะ ก็จะได้เป็นสองนะคะ คราวนี้เราก็จะมาจับเป็นในคู่ชุดกันนะคะ อ่า คู่ชุดที่ห้านะคะ ห้าห้า ห้าหก ห้าศูนย์ และห้าสองนะคะ คู่ชุดที่หกนะคะ หกห้า หกหก หกศูนย์ และหกสองนะคะ คู่ชุดที่เจ็ดนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ และเจ็ดสองนะคะ คู่ชุดที่แปดนะคะ แปดห้า แปดหก แปดศูนย์ และแปดสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขวิ่งของเรากันนะคะ ว่างวดนี้เลขวิ่งของเราได้อะไรนะคะ อืม ในเลขวิ่งของเรานะคะ เราจะได้กันที่ สอง ห้า หกนะคะ สองห้าหกนะคะ ในเลขวิ่งชุดหวยลาวที่สองของเรานะคะ เราจะได้กันที่ สองห้าหกนะคะ อ่า เราก็จะมาดูกันในคู่ชุดของเรานะคะ ที่ติด สองกับห้าและกับหกนะคะ เราก็จะดูกันที่สายสองกันก่อนนะคะ เราจะเล่นกันที่ ห้าสอง หกสอง ห้าหก เจ็ดหก แปดหกนะคะ และแปดห้า อ่ะในส่วนสายสองแอดจะขอเอาทั้งทั้งแถบเลยนะคะก็คือเจ็ดสอง แปดสองนะคะ ส่วน สายศูนย์นะคะ จะเป็นตัวรองนะคะ อันนี้จะเด่นวิ่งนะคะ ลอง แอดจะให้กันที่สาย ศูนย์นะคะ กับหกอ่ะ กับ กับหกนะคะ ศูนย์กับหกนะคะจะเป็นสายรองนะคะส่วนสายวิ่งก็จะเป็นสองกับห้านะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรคำนวณนะคะของแอดนะคะ ก็ลองติดสายวิ่งกันดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เลขวิ่งแอดก็เข้าอยู่นะคะ กับสายรองนะคะ อ่านะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของสูตรหวยลาวที่สองนะคะ จะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรหวยลาวกันนะคะอันนี้แอดจะให้เพื่อนๆนะคะเล่นกันที่สายสองนะคะส่วนสายหกสายนี้เป็นตัวไปนะคะ สายหกเราจะกันกันไว้นะคะ แต่เด่นกันที่สายสองนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ แอดมินก็มาคำนวณสูตรให้กับเพื่อนๆในสูตรหวยลาวที่สองกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันกับสูตรหวยลาวที่สามกันต่อนะคะ ขอขอบคุณค่ะ